ดูครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับฟังเสียงครับฟังเสียง ดีนะครับที่ไลฟ์สดลงมาเสร็จพอดีนะครับ ถ้า คงจะเหมือนเมื่อวานหรือวันก่อนที่ฝนตกกลาง ไลฟ์สดนะครับวันนี้ก็มาอีกแล้วครับ อ่าตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณที่เอ่อ เที่ยงนะครับเนี่ยนะครับ อ่านะครับมาแล้วนะครับ ความมืดครึ้มโอ้ยแต่ละวันนะครับ อุตส่าห์ว่าจะไป ธุระสักแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ไปซะแล้ว <laughs> จะทำอะไรก็ยุ่งยากหน่อยนิดนึง <laughs> อ่าอ่ะว่าไปครับในแต่ละวัน สภาพบรรยากาศ ฟังเสียงครับมีฟ้าร้องครึมคำมาบรรยากาศมืดครึ้มและชุดแรกก็เม็ดใหญ่นะครับ ฟังเสียงครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนมันแรงก็แล้วกันนะครับ มาแล้วครับฟังเสียงกันครับมาแล้วครับ อ่า บึมบัมบึมบัมเลยนะครับโอ้ยลืมลืมนะครับต้องเก็บที่ ที่นั่งโมตัวไหนต้องเก็บที่นั่งโมก่อนครับ ไม่ได้ครับ ลงมากันแบบอึ้มพั่มเลยนะครับ โอ้นะครับถ้าจะแรงนะครับเม็ดใหญ่ โอ้มีลมด้วยมีลมด้วย ไม่ใช่มีแต่ เสียงฟ้าร้องกับเสียงฝนอย่างเดียวครับมีเสียงลมมีลมมาด้วยนะครับเนี่ย เอาละครับแต่ละวันแต่ละวัน ไม่ว่ากันครับเพราะว่า ทุ่งนาก็ ต้องการน้ำอยู่นะครับ แต่ ยังไม่อยากจะให้มันเยอะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหอยเชอรี่จะถึงยอดข้าวนะครับเพราะว่าแต่ถ้าถึงตรงที่อ่อนนี่มันจะกินง่ายครับ แต่ก็ทำไงได้ครับธรรมชาติธรรมชาติ เจอธรรมชาติก็ต้องสู้กับธรรมชาตินะครับสิ่งที่เกิดขึ้น วิถีชีวิตชาวนาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ในแต่ละปียิ่งเป็นนาปีเนี่ยมันก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ นาปีนาปีนะครับ น้ำก็ต้องแทกให้พอดี จะได้ไม่มีศัตรูพืชเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ บนอะไรเนี่ยเจ้าบ้านผีบ้า ว่าไปครับนี่แหละวิถีของการหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ จะเจออะไร ให้ดูต้นมะขามว่าต้นมะขามเนี่ยผมจะดัดให้เป็นรูปหัวใจด้วยนะเนี่ย <laughs> แต่เป็นหัวใจสีเขียวนะครับมะขามต้นนี้นะครับ ปลูกไว้ข้างบ้านแต่ไม่อยากให้กิ่งมันเลยไปข้างนอกนะครับก็เลยหาวิธีการ ดัด โน้มกิ่งลงมานะครับ โน้มกิ่งลงมานะครับก็จัดกันไปครับ <laughs> ความบ้าของคนเออเนาะ <laughs> ครับให้ดูให้ดูนะครับให้ดูกับสายฝนที่โปรยปลายลงมาตอนนี้นะครับ กำลัง แรงเลยนะครับ ดูข้างหน้าครับดูข้างหน้าว่าแรงขนาดไหนครับ นะครับ หาตึ๊บกันเลยทีเดียวนะครับ นะครับ ดูครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยต้องมานั่งจับเจ่าอยู่ที่เดิมนะครับ ไปไหนไม่ได้นะครับ ห้างจับเจ่ากันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ทีแรกว่าจะไปแล้วนะครับกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อเห็นมืดขึ้นมาไม่เปลี่ยนแล้วไม่ไปแล้ว ครับ มืดครึมอึมครึมมานะครับ สายฝนโปรยปลาย ที่ดาวรู้ไหม คิดถึงทุกคนแต่ทำอะไรไม่ได้ <laughs> พอสายฝนลงมานะครับคิดถึงคิดถึงคิดถึงครับอยู่บ้านเฉยๆ <laughs> แต่ว่าแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัย <laughs> ครับ เป็นลมหมุนเลยนะครับเนี่ยสายฝนตีกลับแล้วครับ เมื่อกี้นี่พาทางตะวันตก ทางทิศใต้นะครับ ตอนนี้มาจากทางทิศเหนือแล้วก็หมุนตรงแล้วครับทีนี้ สายฝนกำลังหมุนวนนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ตรงไหนของศูนย์กลางนะครับ วิ่งบนเลยนะครับลมก็พัดวนไปวนมานะครับ หมุนครับ เนี่ยเดี๋ยวก็ตรงเดี๋ยวก็ออกไปเฉียงเหนือเฉียงใต้นะครับ อ้าวนะครับวันนี้ สายฝนนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตได้จากเม็ดฝนที่ลงมานะครับตอนนี้กำลังลงตรงนะครับ ซึ่งลมจะนิ่งถ้าลมตรงครับ ถ้าหมุนซ้ายหมุนขวาลมหมุนเมื่อไหร่สายฝนก็จะเฉียงไปเฉียงมาครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมไปทางทิศเหนือแล้วสายฝน ไปตามรถที่วิ่งไปนะครับสายฝนตอนนี้ แต่ละครั้งแต่ละทีของสายฝนนะครับ มันก็ทำให้เราได้พบได้เจอ กับความที่มันแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ครับ อ่ากลับข้างแล้วครับกลับข้างแล้วเม็ดฝนไปทาง ทิศตะวันตกแล้วครับกลับข้างแล้วครับ ลมลม ลมฝนลม ของมันครับมันจะเปลี่ยนข้างหมุนไปหมุนมาแบบนี้ครับ เกิดอะไรขึ้นหนอนะครับ นะครับมันปะทะหน้ารถ ซึ่งซึ่งเม็ดฝนที่ปะทะหน้ารถมันก็จะถูกการสวนทางกันแบบนั้นแหละครับ โอ้ยมีฟ้าแลบด้วย สงสัยว่าเราจะได้ปิด เครื่องหรือเปล่าเนี่ยเอ้า เปียกเข้ามาในบ้านของเราแล้วครับ ตรงที่นั่งของเราไปแล้วครับ ลมฝนเข้ามาฝั่งนี้นะครับ เอาวางไปครับ ถ้ามันมีฟ้าแลบก็คงจะได้หยุดนะครับขอโทษขออภัยจะให้ได้ยินเสียงฟ้าเสียงฝนดีๆก็คงจะไม่ได้แล้วไปครับขอบคุณมากๆครับ